ช่วงนี้เราข้ามไปเรื่องของการเมืองกันหน่อยเนาะอย่างที่เราได้ทราบข่าวแล้วว่าก็มีหลากหลายกลุ่มเลยอะที่เดินหน้าในการที่จะตรวจสอบเรื่องของชั้น14
ค่ะ ค่ะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการคัดค้านบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายแล้วก็บ่อนพนันออนไลน์ถูกกฎหมายด้วยเอาพูดง่ายๆก็คือเป็นการรวมพลคนต่อต้านคุณทักษิณแหละ
นะครับ ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ก็บุกไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะคราวนี้ประเด็นนี้เนี่ยหลายคนก็มองไปถึงขั้นว่าอุ๊ยเหมือนเป็นม็อบเฉพาะกิจเลยอะเหมือนได้กลิ่นอะไรตุๆแปลกๆแล้วก็มีหลากหลายคำพูดเหมือนกันนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
อ่า อืม
วันนี้เราลองมาวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันสักหน่อยนะคะกับนักวิชาการนะคะได้รับเกียรติจากผอ.หลักสูตรปริญญาเอกสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนานิด้ารองศาสตราจารย์ดร.พิชายรัตนดิลกณภูเก็ตตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอุ้มคุณบอลและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะเมื่อวานนี้เกิดปรากฏการณ์ขึ้นหลายอย่างเหมือนกันแต่ดูเหมือนก็หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยจะปรากฏอยู่เป็นเรื่องใหญ่ในหน้าข่าวอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้อาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับคือการต่อต้านคุณทักษิณการชุมนุม คือเนื่องจากว่าเขาใช้วิธีการ ในการตรวจสอบแล้วก็ไปยื่นจดหมาย
ค่ะ
ต่างๆให้กับรัฐบาลนะครับก็มีคน ไม่น้อย ก็ เห็นข่าวบอกว่าประมาณ100 กว่าคนก็ไปแล้วก็มีการปราศัยวิพากษ์วิจารณ์กัน ประเด็นนี้เนี่ยก็เท่าที่ผมสังเกตดูก็เห็นไปทิศทางเดียวกับที่คุณอุ้มพูดนะครับคือว่า ความสนใจ ของบรรดาสื่อต่างๆก็มีไม่มากนักนะครับ ก็ปรากฏข่าว ออกมาเป็นบางส่วนเท่านั้นเอง
อืมฮะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในแง่ที่ว่า หลายฝ่ายก็อาจจะประเมินกันว่านี่ก็คงเป็นปรากฏการณ์ ชุมนุมกดดัน ตามปกติของระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็น
อืม
ประเด็นที่จะลุกลามหรือว่าบานปลาย จนเป็นการชุมนุมใหญ่
ค่ะ
เหมือนกับในอดีต
ค่ะ
ความสนใจก็เลยมีอยู่บ้างแต่ว่าก็ยัง ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ
อืม
อืมครับ
แต่คราวนี้ดูเหมือนว่าฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับคุณทักษิณเนี่ยไปรวมตัวกันหมดเลยนะคะอาจารย์แล้วมันก็มีหลายประโยคที่กระทบชิ่งไปจนถึงอดีตคสช.ชิ่งไปถึงพรรคประชาชนชิ่งไปหลายฝ่ายหลายส่วนมากเลยค่ะในเนื้อหาที่มีการพูดคุยกันหรือว่ามีการบอกกล่าวกันออกมาสู่สาธารณะเนี่ยอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ครับก็ คือ ประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณอันนั้นก็คงจะเป็นประเด็น ทั่วๆไปที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ กันอยู่ไม่น้อยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่ มีการพูด ที่ค่อนข้างจะ เกินขอบเขตในสายตาผมนะครับไปบ้างเนี่ยก็คือไปเชื่อมโยง แล้วก็ไป วิพากษ์วิจารณ์ระบอบประชาธิปไตย
อืมเนี่ยแหละ
ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ เป็นการพูดที่ อาจจะ มองอะไรที่มัน เกินเลยไปกว่า ความเป็นจริงนิดหนึ่งเพราะว่าในระบอบเผด็จการหรือว่าระบอบรัฐประหารเนี่ยมันเลวร้ายยิ่งกว่าระบอบประชาธิปไตยมาก
อืม
การตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นไปแทบไม่ได้เลยแล้วการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยกว่า
ค่ะ
ระบอบประชาธิปไตยก็อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วก็โดยส่วนใหญ่จะพวกที่มาจากคณะรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
ก็วิธีการบริหารเนี่ยก็ คล้ายคลึงกับบรรดาที่มาจากนักการเมืองนั่นแหละก็คือเล่นพวกพ้อง แล้วก็ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต
ค่ะ
ดังที่เราเห็นที่ผ่านมา10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาต่างๆของประเทศเนี่ย มันก็ดำรงอยู่แล้วมันก็มีแนวโน้ม ขยายมากยิ่งขึ้นก็จากระบอบ
อืม
เผด็จการที่มาจากรัฐประหารนั่นแหละไม่ว่ายาเสพติดก็มากขึ้น
ค่ะ
เศรษฐกิจก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่ไปไหนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาสังคมอื่นๆ ก็มากมายทุจริตคอร์รัปชันก็เพิ่มขึ้นนะครับดูได้จากดัชนี ของ การทุจริตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นการพูดที่ถ้าแรงๆหน่อยก็คือก็อาจจะ สายตาสั้นไปหน่อยในการที่จะ
อืม
พูดในลักษณะเช่นนี้ออกมานะครับ
ค่ะ
ส่วน
ค่ะ
อืม
คนที่ไปชุมนุมก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแกนนำนะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแกนนำที่ คือคนหลักกลุ่มนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าก็เป็นคู่ขัดแย้ง โดยตรงกับคุณทักษิณ
ค่ะ
ซึ่งก็ มีทั้งหลายฝ่ายนะ
ใช่ครับ
อืม
ทั้งฝ่ายกปปส
ใช่
ว่าพันธมิตรหรือว่าแม้กระทั่งนปชอย่างคุณจตุพรเอง
จตุพรค่ะ
ทุกคนก็มองคุณทักษิณ ในลักษณะที่เป็นนักการเมืองที่ เรียกได้ว่าก็อาจจะเป็นภัยต่อสังคมไทยนะครับนั่นคือสายตาที่คนเหล่านั้นมองคุณทักษิณ
อืม
ก็เลยรู้สึกอึดอัด
อืม
ที่คุณทักษิณดูเหมือนว่าจะมามีอำนาจ ทางการเมืองอีกโดยอยู่เบื้องหลังรัฐบาล
อืม
ก็เลย ถามในลักษณะที่ ว่าการที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยมันก็ ใครเป็นคนรับผิดชอบ
ค่ะ
นะ ก็ดูก็คือทุกคนทั้งหมดที่เอาคุณทักษิณกลับมาเนี่ย ก็เป็นทั้งกลุ่ม คนที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกับคนกลุ่มนี้นั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
อืมครับ
ที่เอากลับมาก็จะว่าไปนะครับ
<chuckles> อาๆ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเครือข่ายเดียวกับคนกลุ่มนี้ก็บางส่วนก็ เป็นรัฐบาลร่วมกับคุณทักษิณ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยคือพลังในการต่อต้านคุณทักษิณตอนนี้เนี่ยมันก็เลยถูกแยกออกจากกัน
อื
มัน
อืม
ม
ไม่ได้เป็นเอกภาพ
อืม
อีกต่อไปนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยคนต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยมันเยอะกว่านี้มากทั้งจากพรรคการเมืองหรือว่านักวิชาการอื่นๆแต่ปัจจุบันเนี่ยคนเหล่านี้ก็ยังคงมีทัศนคติ เช่นเดิมกับคุณทักษิณแต่ว่า
ค่ะ
เขาก็มองว่าไอ้วิถีที่จะไปชุมนุมประท้วงกดดันแล้วก็ไปเรียกร้อง ให้มีการรัฐประหารเนี่ยมันไม่ได้เป็นวิถีที่แก้ปัญหา
อืม
มันเหมือนกับวิถีที่เขาเรียกว่าอะไรถ้า เอาแก้ปัญหาแบบนี้ก็สร้างปัญหาแบบใหม่
อืม
มา นั่นเอง
ครับ
ครับ
ครับแล้วอาจารย์มอง
เพราะงั้นคนจำนวนมากก็เลยไม่ได้สนับสนุนมากเท่าไหร่นะครับ
อ๋อก็เลยกลายเป็นว่าพื้นที่สื่อในข่าวนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยมีพลังสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากทั้งสื่อและก็
อืม
ที่อาจารย์บอกว่ากลุ่มที่อาจจะรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวลักษณะแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ถูกไหมฮะอาจารย์และอาจารย์มองว่าด้วยถ้าเกิดเรามองว่าตัวกลุ่มนี้เองเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์ไปถึงขั้นไหนยังไงฮะอาจารย์พอสามารถที่จะวิเคราะห์ต่อไปได้ไหมฮะ
คือมันมีหลากหลายกลุ่มนะมันมีหลากหลายส่วนถ้าที่ดูเนี่ย
ครับ
คือคนกลุ่มนี้เนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเขาก็ ถ้าที่ผมฟังหลังๆเขาก็ไม่เชื่อกลไกของระบอบประชาธิปไตยเท่าไหร่นะ
อืมค่ะ
ว่าจะ
อืม อืม
เป็นกลไกหรือว่าเป็นระบอบ ที่จะแก้ปัญหาได้นะซึ่งก็ อันนั้นเนี่ยก็ ยอมรับว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ระดับหนึ่งซึ่งมันก็ที่จริงถ้ามองในประวัติศาสตร์เนี่ย ปัญหาระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็มีเกือบทุกประเทศนั่นแหละเพียงแต่ว่าหลายๆประเทศเนี่ยก็มีความอดทนและก็ใช้ระยะเวลาในการแก้ปัญหาไปจนกระทั่งจิตสำนึกของประชาชน ได้มีการเติบโต แล้วก็ได้มีความตระหนักถึงสิทธิหน้าที่ของตัวเอง
อืม
แล้วก็มีการ เลือกตั้งโดยใช้เจตจำนงที่เป็นอิสระ เมื่อถึงระดับนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ประเทศก็มีความมั่นคงในระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเนี่ย
อืม
มันก็จะมีความ อะไรล่ะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะมีเรื่องของความคิดเก่าแนวการเมืองแบบเก่าๆเนี่ย มันก็ดำรงอยู่ เพราะงั้นเนี่ยก็เลยทำให้คน
ค่ะ
ที่ไปชุมนุม ต่อต้านคุณทักษิณบางส่วนเนี่ยเขาก็มองว่าระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่เป็นทางออกสำหรับกลุ่มเขา
อืม
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ในกลุ่มเขาเนี่ยเขาบอกว่าทางออกคืออะไร
ค่ะ
ทางออกเนี่ยมันก็จะมีสองส่วนนะ ทางออกกลุ่มหนึ่งก็คือ ก็เขาก็จะ ใช้วิธีการวิธีคิดแบบเก่าก็คือนี่แหละก็ โดยการรัฐประหารที่มี กองทัพเนี่ยมาเป็น กลไกและก็คาดหวังว่า กองทัพหรือทหารเนี่ยก็จะจัดการ บ้านเมืองให้สงบ ให้เรียบร้อยนะ ซึ่งอันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันก็ไม่ได้ผลนะ
อืม
ที่ผ่านมา
อืม
อาจารย์ที่
มันไม่ได้ผลแล้วก็อีกทางหนึ่งของคนกลุ่มนี้คือเขาอยากจะปฏิวัติประชาชน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
อืม
ก็ แนวคิดแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ก็คือว่าหมายความว่าเมื่อนักการเมืองก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ
ทหารและทหารก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยวิถีปฏิวัติประชาชนเนี่ย ก็อาจจะเป็นวิถีที่เป็นทางเลือกอันหนึ่งสำหรับกลุ่มเขา
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้วิถีปฏิวัติประชาชนเนี่ยคนไทยก็ไม่อินด้วยนะ
อืม
ก็คือตอนนี้เนี่ย คนไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยถึงแม้ว่ารังเกียจการ เลือกตั้งหรือว่านักการเมืองเนี่ย แต่ว่าเขาก็ยังคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าค่อยๆพัฒนาไป มีการเลือกตั้งบ่อยๆสักวันหนึ่งเนี่ยซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าเมื่อไหร่
<laughs> ครับครับ
ก็ประชาธิปไตยไทยก็คงจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
อืมอาจารย์ค่ะค่ะ
ก็คนจำนวนมากนี่ก็จะคิดอย่างเช่นนั้นนะครับ
ค่ะพยายามคิดตามอาจารย์ไปในทุกประตูเลยเหมือนกันนะคะก็เลยเมื่อกี้ก็เลยอยากจะถามว่า ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ในมุมของอาจารย์นะคะอาจารย์คิดว่าจุดเปลี่ยนทางการเมืองถ้ามันเป็นปีพศเนี้ยค่ะ2568เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะมาจากไหนในเมื่อถ้ามันไม่ใช่เรื่องของการรัฐประหารและมันจะเป็นประชาชนหรือจะเป็นพรรคร่วม หรือจะเป็น องค์กรอิสระหรืออะไร <laughs> อาจารย์ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนทาง
อืมอืม
คือ
การเมือง
อย่างนี้มันมี สาม scenario หลักๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วง
ค่ะ
ประมาณสักนี่แหละประมาณสัก5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
scenario แรกเนี่ย ก็เป็น scenario ที่เรียกได้ว่าเกิดความ หยุดนิ่งหรือว่าชะงักงัน ทั้งทาง เศรษฐกิจและการเมืองครับ ใน scenario นี้เนี่ยก็หมายความว่า
อืม
บรรดา กลุ่ม ชนชั้นนำต่างๆในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังครองอำนาจอยู่แบบเดิม แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกลุ่มเหล่านี้ครองอำนาจแบบเดิมเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆทาง สังคมและก็การเมืองเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะไม่เกิดก็คือเราก็จะอยู่กันแบบเนี้ย
อืม
ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ในช่วง5 ปีนี้ ซึ่ง มันก็จะมีผลกระทบก็คือว่ามันก็จะความสั่งสมความขัดแย้งอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
อย่างเรื่องนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็ไอ้ scenario นี้ในช่วง5 ปีนี้เนี่ย ก็ต้องทำใจว่ามันเป็น scenario ที่ อาจจะมีความเป็นไปได้
อืม
สูงที่สุดนะครับ
อื
ก็คือ
ม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <chuckles> ครับ
ก็ ไม่ค่อยเปลี่ยนเนี่ย คือเศรษฐกิจก็จะเติบโตต่ำอย่างที่คุณทักษิณบอกว่า จะเติบโต 3% ในปีนี้ 4% ปีหน้า 5% ในปีถัดไปเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
อืม
เพราะว่าผมก็คุยกับบรรดาเพื่อนอาจารย์ที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่ามันไม่มีทางที่จะโตได้ 3% เลยของประเทศไทยเนี่ย
โอ้เอาแค่สามก็ยากแล้ว
มันอยู่ประมาณ 2% กว่าๆนี่แหละ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันเหมือนเดิมมันไม่เปลี่ยนมันไปพึ่งพาการส่งออกกับการท่องเที่ยว
อ่า ครับ
และไอ้การส่งออกเนี่ย มันก็ส่งออกกับสินค้าเดิม
อืม
ค่ะ
ๆนั่นเองนะ
ครับ
ถึงแม้ว่ามีทุเรียนมาช่วยอยู่พักหนึ่งมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่ามันแค่จำกัดวงอยู่แค่นั้นมันไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างการผลิตไม่ได้ส่งออก
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ก่อให้เกิดgenerate GDP เนี่ยเป็นจำนวนมากนะท่องเที่ยวก็เหมือนกัน ท่องเที่ยวเนี่ยก็ มันก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ถึงพีคก่อนโควิดนะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มลดลงแล้วก็มีปัญหามากมายในประเทศไทยกลุ่มจีนเทาบ้างหรืออะไรบ้างหรือว่าค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ มีแนวโน้มว่าจะลดลง เพราะงั้นเนี่ย
อืม
เมื่อสอง sector ใหญ่อันนี้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะขยายเพิ่มเติมได้มันโอกาสที่ GDP จะขึ้นไปถึง3กว่าหรือ4กว่าเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากมากนะ
อืม
ก็คือมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย 2% กว่าๆแล้วเขาก็ฟันธงเลยมันอยู่ประมาณนี้แหละ3 4 5 ปีถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
แล้วก็ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจก็เพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
ชนชั้นกลางชนชั้นล่าง ก็จะเผชิญกับ ภาระค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่บรรดากลุ่มทุนทั้งหลายเนี่ยก็คงยังได้เปรียบเหมือนเดิม แล้วก็ทางการเมืองก็จะไม่คืบหน้า
อืม
แก้รัฐธรรมนูญก็ยังแก้ไม่ได้นะแล้วก็การเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆก็จะถูกควบคุม ในแวดวงที่ จำกัดนะก็คือว่าทำอะไรมากก็ไม่ได้นะ
อืม ครับครับ
อันนี้ก็คือ มีความเป็นไปได้สูงที่สุดก็คือชนชั้นนำยังคงใช้โครงสร้างปัจจุบันเนี่ยเพื่อรักษาอำนาจ
Scenario ที่จะเกิด ค่ะ
ส่วน scenario ที่2เนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแบบค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะสำคัญก็คือว่าพรรคการเมืองแนวปฏิรูป และประชาชนเนี่ย ก็จะเริ่มกดดันต่อชนชั้นนำผ่านการเคลื่อนไหวทางการเมืองและสังคมในหลายรูปแบบ ในขณะเดียวกันชนชั้นนำบางส่วน ก็ยอมปรับตัวและสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่ส่งผลกระทบผลประโยชน์ของพวกเขาในระยะยาวมากนักนะครับ
อืม ครับครับ
แนวทางลักษณะนี้ถ้าจะเกิดขึ้นก็คือมันจะมีการกระจายอำนาจมากขึ้น ท้องถิ่นก็จะมีบทบาทมากขึ้น
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะสร้างนโยบายที่ตอบสนอง ต่อประชาชนมากขึ้น การฟื้นตัวเศรษฐกิจก็จะเกิดขึ้นในบางส่วน โดยเฉพาะนโยบายที่สนับสนุน SME แล้วก็พวกเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยก็จะช่วยลดการพึ่งพากลุ่มทุนขนาดใหญ่
ครับ
ลงได้ระดับหนึ่ง
อืม
ในขณะเดียวกันก็มีการลดความขัดแย้งทางการเมืองมีการประนีประนอม กันระหว่างกลุ่มชนชั้นนำเดิมกับพรรคการเมืองที่มีแนวคิดข้างหน้าก้าวหน้าเนี่ยเพื่อลดแรงเสียดทานทางการเมืองอาจจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ ทำให้การเมืองมีเสถียรภาพและก็เป็นธรรมมากขึ้น ซีนารีโอที่2เนี่ย มีความเป็นไปได้ในระดับปานกลางนะครับ
อืมครับ
ก็เงื่อนไขก็คือว่าประชาชนเนี่ยก็ต้องสร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องมีชนชั้นนำบางส่วนที่ มีวิสัยทัศน์ ที่จะมอง ประเทศ ว่า ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ส่วน scenario ที่3เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันและรุนแรง
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันจะเกิดเมื่อประชาชนเนี่ยไม่พอใจมากขึ้นต่อระบอบที่ไม่เป็นธรรม
อืม
แล้วก็ มีบรรดาชนชั้นนำเนี่ยขัดขวางการปฏิรูป อย่าง ถึงที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเกิดการลุกฮือของประชาชนหรือว่ามีการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่เพื่อต่อต้านชนชั้นนำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมีความไม่แน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้น ช่วงการเปลี่ยนผ่านมันก็จะนำมาซึ่งความวุ่นวายในระยะสั้น แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการขาดเสถียรภาพทางการเมือง
อืม
และในขณะเดียวกันมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่อาจจะลดบทบาทของกองทัพทางการเมืองและก็ลดการผูกขาดของกลุ่มทุนกระจายอำนาจทางเศรษฐกิจ มากขึ้น
ครับ
นักลงทุนต่างๆก็อาจจะมีความกังวลและก็ลังเลในระยะแรกแต่ถ้าหากว่าสามารถทำให้เกิดเสถียรภาพได้เนี่ย มันก็จะทำให้เศรษฐกิจก็เติบโต ในระยะยาวได้แต่ว่าซีนารีโอนี้เนี่ยมันอยู่ใน ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันอยู่ในระดับต่ำถึงปานกลาง
ปัจจัยอะไรที่น่าจะเกิดอันนี้คะอาจารย์
ส่วน ครับ
ปัจจัยอะไรน่าจะเกิด scenario นี้คะอาจารย์
ปัจจัยที่สำคัญครับใช่ปัจจัยที่สำคัญเนี่ยมันมีอยู่3อย่างและ 4อย่าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกก็คือบทบาทของประชาชนและก็ภาคประชาชน
ค่ะ
อืม
คือถ้าประชาชนสามารถ แสดงพลังผ่านการเลือกตั้งได้ แล้วก็เลือก พรรคหรืออะไรต่างๆที่มีนโยบายที่สร้างความก้าวหน้าให้กับสังคมแล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวอย่างสงบ อาจจะชุมนุมประท้วงกดดัน แล้วก็มีส่วนร่วมในกระบวนการการตรวจสอบเนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มแรงกดดันต่อชนชั้นนำมากขึ้นให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงมันก็จะสามารถที่จะเคลื่อนตัวจาก scenario ที่1ไปสู่ scenario ที่2ได้ และตัวการปรับปัจจัยที่2ก็คือการ ปรับตัวของชนชั้นนำ ก็ต้องดูว่าชนชั้นนำบางส่วนเนี่ยจะเห็นถึง วิกฤตที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าเขายังขัดขวางการปฏิรูปสังคมไทยในขณะนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าหากว่ามีชนชั้นนำยอมปรับตัวเนี่ยมันก็จะช่วยลดความตึงเครียด และมันจะเปิดทางให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบสันติเนี่ยมากขึ้น
อืม ครับ
อันที่สามเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยจากแรงกดดันจากนานาชาติ ซึ่งอันนี้เนี่ยองค์การระหว่างประเทศเนี่ยก็หรือว่าพันธมิตรทางการค้าเนี่ยก็อาจจะใช้มาตรการกดดันเช่นการตั้งเงื่อนไขการลงทุนหรือความช่วยเหลือ
อ๋อ อืมครับ
ต่างๆเพื่อสนับสนุนการปฏิรูปประเทศ และสุดท้ายเนี่ยก็คือปัจจัยทางด้านบทบาทของสื่อและก็เทคโนโลยี
อ่าโอเคขอบคุณ
ครับ ซึ่งการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารที่โปร่งใสเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชน
ครับ
อันนี้แหละครับที่เป็นปัจจัยเลย
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์แหมวันนี้เวลาหมดพอดีจริงๆมีคำถามอีก2-3คำถามที่อยากจะถามอาจารย์เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะฮะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณคัะ
บ่สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์พี่ชายนะฮะ
ค่ะอาจารย์พิชัยรัตนดิลก